โอเคครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้จากบริษัท Modern Stairlift นะครับ <laughs> วันนี้ก็มา service ให้อ่าอาม่านะครับ ใช้เพราะว่าอาม่าไปผ่าตัดหัวเข่ามาใช่ไหมครับ ครับผม ครับ ก็เลยแบบว่า อาม่าเป็นยังไงบ้างครับใช้เก้าอี้แล้ว
เอ่อขึ้นลงสะดวก แล้วก็มามันหายกังวลการการการเดิน
อืม ครับ
การขึ้นลงใช่
ครับมันมันช่วยได้ผลใช่ไหมครับโอเคครับผม
ใช่
เดี๋ยวมาลองอ่าขึ้นลงให้ดูหน่อยนะครับ ครับผม
ขึ้นไหมเหรอ
ครับผมลองกดขึ้นกดลงให้หน่อยนะครับ ครับผม ที่ช่วยลงนะครับอ่า ใช้งานยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ
แต่ก็บางครั้งก็สับสน
<laughs> แรกๆใช่ไหมครับ
ใช่สับสนนิดหน่อย ลง YouTube เปล่า <laughs> ในสุด
โอเค แล้วนะครับเวลาเวลาลง ใช่ไหมฮะ มานี้ก่อนนะครับ
ถ้า ยังไงจะโฆษณา
<laughs> เอาไม่เป็นไรครับครับผมขอบคุณมากครับ
เอ่อ ค่ะถ้าคนมีอายุก็ควรจะใช้ ลักษณะบันไดลิฟต์บันไดดีที่สุดค่ะ
อืมครับผมขอบคุณครับครับผม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตสาธิตอีกทีแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับ